รอบนี้เราต้องระวังตัวให้ดี รอบก่อนเราเจอผีแล้ว รอบนี้มันคงต้องยังอยู่ในที่ไหนสักแห่ง ใช่ไหม ดี ไม่รู้เรื่องระบบการเซฟของเกมนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าจะต้องมากลับมาเอากุญแจที่เดินแล้วก็หลบซ่อนที่เดิน เอ้ยที่เดิมที่เดินอะไรเหรอ ตอนเนี้ยผีกำลังเดินอยู่ ฉันได้สัมผัสนั่นไง อย่าทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลยนะ แกน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันหรอก แกมันก็แค่ผี น้องน้องหมาเนาะ นี่ ต้องไงต่อ ใช้อะไรไม่ได้เลย อุ้ยหมา เลิกตกใจสักทีได้ปะ เออ เฮ้ย ห้องลับ ปิดได้ปะ ปิดไม่ได้อีก นี่มี นี่เทเชอร์กัน โอ้ my god อย่าบอกนะของที่ฉันต้องไปเก็บใหม่ อุ้ย โอ้เพิ่งเห็น มันอยู่ข้างล่าง ไม่ไปได้ไหม โอเค ได้ของมาแล้ว นี่ก็เปิดจังเลย อย่าให้มีที่ตัดโซ่นะ มันอยู่ชั้นล่างอะไม่กล้าลง โอเค โอเวน เวลา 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 เปิด อื้อหือมีทะลุกำแพง รู้เหรอ ไม่รู้หรอก เออ บอกแล้วว่าไม่รู้ อะไรมันมี โอ้ย เปิดเปิด ขอร้องเลยกูออกจากห้องนี้ได้บ้างเถอะ ผีไปไกลๆได้ไหม ผี ต่อให้ฉันมีน้องหมา มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดี หยุดเดินกับวนกลับไปกลับมาใช่ไหม อีกหน่อยมันก็รู้แน่ว่ากูอยู่ในตู้อะ เดินไปเลย อย่ากลับมาอีกนะ เฮ้ย เจ้านี่ เงียบแล้ว มันมา มันมา มันรู้ด้วยออกมา ขอร้องเลยมันออกจากชั้นสองสักทีเถอะอยากลงชั้นล่าง มันมาแน่ๆจะสัมผัสถึงฝีเท้ามันได้ โอ้ย โอ้ย ออกมาจากตู้ทำไมเนี่ย อีไปสักทีเลิกย่ำเท้าได้ไหม พอจะตู้แล้ว เสียงเดินมันมาตลอด เออ เรา ปาแก้วไล่ผีได้นี่วะ ไม่ใช่ไล่ผีแบบล่อผี เสียงใกล้มาก ยังไม่อยากวางแก้วอ่ะ ลองดูนะ หนึ่ง อยู่หน้าห้องแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย ฉันว่าแก้วจะมีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละ ว้าย โอ้โหเรื่องขนาดนี้ไม่เห็น ลงละ มีแก้วหยิบไหมเนี่ย อุ้ยหมา มาไหม มาไม่เอ่ย ไม่มาด้วย แล้วกูจะร้อยมันลงมาทำไมเนี่ย ตามหลังผีแม่งดีไหมเนี่ย Newspaper มันน่าจะมีสักชิ้นอยู่ที่ครัวปะ ไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะ หยุดเดินสักทีเถอะ เอาละ ใครมาเลือกตั้งแถวนี้เนี่ย ลบ ลบก่อน ไม่มา Square Keyhole ไม่มีอ่ะ ไม่ไม่ใช่ซ่อน เราลองกลับขึ้นไปห้องเดิมก่อน ฉันต้องการเออแก้วล่อ ทีนี้มีไหมแก้วล่อ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันเดินลงมาแล้ว อุ้ยมันรู้ มันรู้ซ่อนซ่อนซ่อนเออ อุ้ยอุ้ยเส้นประสาทขึ้นอื้อหือประสาทสมอง รู้เหรอ รู้เหรอ อย่าเห่า หมาเห่าผี อย่านะ ไป หวีตามหลังแม่งเลยดีไหมเนี่ย แม่งขึ้นมาชั้นสองอีกแล้ว หวีในห้องมีแก้วไหม มีหมา มีแก้วปะลูก ไม่มีอะไร อ๋อนิมโพลิการ์ด อะไร สคริว เคยเก็บมาหรือเปล่าวะรอบที่แล้ว ต่อให้เคยก็ของไม่เซฟให้อยู่ดี เสียงเหมือนมันลงมา จริงนะ จริงๆนะ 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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอ้ อีตาถั่วเอ้ย ไปไกลๆอยู่เดินวนบ้านได้ละ แม่ง ผีวนบ้านคนก็วนตู้ไม่ได้ทำอะไรเลย ว้า เฮ้ยเฮ้ย เจอกูแล้ว มันเจอแล้วจ้าเฮ้ยมันเดินช้า ว้าเดินช้ากว่าพี่อ้อย ทำไมโดนล่ะ น่ากลัวมาก